สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะคะ วันนี้ป้า จะมาอ่านนิทานให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดนะคะ เรื่องก็จะซับซ้อนมากขึ้น ยาวมากขึ้น รายละเอียดเยอะขึ้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเรื่องนี้มันยากไป ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของป้านะคะ เพราะป้าจะพัฒนาความยากความซับซ้อนขึ้นมาตามลำดับนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ในการฟังนิทานนะคะ แนบอยู่ในลิงก์ข้างใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ป้าจะอ่านเรื่องวันเกิดของกระต่ายนะคะ วันนี้เป็นฤดูหนาวที่หนาวเย็น พื้นดินแห้งแตกระแหง มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งถึงลูกหมาจิ้งจอก พรุ่งนี้ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปจะจัดงานวันเกิดนะ มีอาหารเตรียมไว้เพียบพร้อม กรุณามาร่วมงานให้ได้ ลงชื่อกระต่ายป่า นี่คือข้อความในจดหมายฉบับนั้น หมาจิ้งจอกไม่ได้ออกไปไหนมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว เพราะอากาศหนาวเหน็บ จึงตั้งใจจะไปงานวันเกิดที่ว่านี้ วันรุ่งขึ้น หมาจิ้งจอกเอาแยมสตรอเบอรี่ที่ทำเอง ใส่ลงไปในขวด แล้วถือไปที่บ้านของกระต่ายป่า ที่บ้านของกระต่ายป่ามีคุณกวางกับคุณหนูมารออยู่แล้ว เมื่อหมาจิ้งจอกมาถึงพอดีก็ได้เวลาเริ่มงาน กระต่ายสุขสันต์วันเกิดนะ เมื่อกล่าวอวยพรกันแล้ว คุณกวางได้มอบเสื้อสเวตเตอร์ ส่วนคุณหนูก็มอบสร้อยคอ ส่วนคุณหมาจิ้งจอกก็หยิบแยมสตรอเบอรี่มาให้เป็นของขวัญกับคุณกระต่าย จากนั้นสัตว์ทั้งสี่ก็ร่วมรับประทานอาหารกันจนอิ่ม คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ จนมาถึงสมัครพรรคพวกอันได้แก่คุณหมีและคุณกบที่ไม่ได้มาร่วมงานวันเกิดของคุณกระต่าย เพราะอยู่ในช่วงจำศีล เมื่อคุยกันถึงเรื่องนี้คุณกระต่ายรู้สึกเหงาขึ้นมาเล็กน้อย เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ว เพราะอีกไม่นานก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนี่ คุณหมาจิ้งจอกพูดเพื่อให้คุณกระต่ายคลายเหงา เดี๋ยวป้าจะอ่านคำถามให้เด็กๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฤดูที่ถัดจากฤดูปัจจุบันนี้คือฤดูอะไร คือฤดูร้อนนะคะ เพราะฤดูที่เนื้อเรื่องวันนี้ที่พูดถึงเนี่ยเป็นฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ พื้นดินแห้งแตกระแหง ฤดูที่ถัดจากฤดูหนาวคือฤดูร้อนนะคะ สัตว์ทั้งหลายที่จะได้ที่จำศีลอยู่จะได้ออกจากศีลแล้วนะคะ ข้อที่สอง สัตว์ที่มาร่วมงานวันเกิดมีใครบ้าง มีใครบ้างคะ มีคุณกวาง คุณหนู แล้วก็คุณหมาจิ้งจอกนะคะ เนื้อเรื่องบอกไว้เลยค่ะ คุณกระต่ายป่าส่งจดหมายไปให้คุณหมาจิ้งจอก พอคุณหมาจิ้งจอกไปถึงปุ๊บ ก็เจอใครคะ เจอคุณกวางและคุณหนูมารออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบคุณกวาง คุณหนูและคุณหมาจิ้งจอกนะคะ ไปดูข้อสามนะคะ ข้อสามข้อนี้ป้าจะถามคำถามสามคำถามนะคะ คำถามแรกนะคะ ของขวัญที่คุณหมาจิ้งจอกนำไปคืออะไร จงวงกลม หมาจิ้งจอกนำแยมสตรอเบอรี่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องวงกลมเบอร์แปดนะคะ คำถามที่สองที่ยังใช้ภาพที่อยู่ในข้อสามนี้นะคะ ของขวัญที่คุณกวางนำไปคืออะไร จงขีดถูกนะคะ คุณกวางนำอะไรไปให้คะ คุณกวางนำสเวตเตอร์ไปให้นะคะ ต้องขีดถูกครับข้อที่สามนะคะ คำถามข้อที่สามนะคะ ที่ยังอยู่ในภาพนี้นะคะ ของขวัญที่คุณหนูนำไปให้คืออะไรจงกากบาทนะคะ คุณหนูนำสร้อยคอไปให้นะคะ ตามเนื้อเรื่องบอกแล้ว คุณหนูนำสร้อยคอไปให้ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆกากบาทสร้อยคอนะคะ ข้อที่สี่ ดูภาพที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ สัตว์ที่จำศีล ไม่สามารถมาร่วมงานวันเกิดของกระต่ายป่าได้คือใครคะ คือใครคะ คือคุณหมีและคุณกบที่ไม่ได้มางานวันเกิดของกระต่าย เพราะอยู่ในช่วงจำศีล เพราะฉะนั้นทำไมคะ ต้องตอบข้อสามและข้อสี่นะคะ โอเคค่ะ เออเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณพ่อแม่คิดว่ามันยากไป ย้อนกลับไปดูเทปเก่าๆของป้า แต่ถ้าเด็กๆทำได้ดีแล้ว คุณพ่อแม่อยากจะเอานิทานเรื่องนี้มาฝึกให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนรายละเอียดของเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อจะได้เป็นการฝึกให้เด็กๆจับใจความมากกว่าจากความจำนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ